คลิปนี้เป็นเพียงการแนะนำเท่านั้นและอาจจะสมัครได้แค่บางเบอร์บางซิม โปรเสริมต่างๆมีวันหมดอายุนะครับ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะจ๊ะ
คุณผู้ชมเคยเห็น SMS 4 เมกะบิต 50 บาทใช่ไหมครับ ใครหลายๆคนก็คงจะอาจคุ้นเคยนะครับที่เขาส่งมาปั๊บ 4 เมกในราคา 50 บาทใช้ได้นาน 30 วันไม่ต่ออายุใช่ไหมครับไม่ต่ออายุเลยไม่ต่ออายุอัตโนมัตินะก็ต้องรอ SMS ตัวใหม่มานั่นเองนะครับบางคนก็ได้แค่เดือนเดียวบางคนก็ได้อุ้ยหลายเดือนเลยนะครับแต่วันนี้นะครับมันก็มีอีกตัวหนึ่งครับซึ่งเป็นความเร็ว 30 เมกะบิตเลยที่สำคัญนะครับมันไม่อั้นไม่จำกัดไม่ลดสปีดเลยแต่ว่ามันไม่ได้สมัครกันได้ทันทีทันใดทันด่วนนะครับกดเลขรหัสปั๊บแล้วทุกเบอร์ทุกซิมสมัครได้อันนั้นไม่ใช่นะครับคือเขาจะสุ่มมาให้ครับจากการเติมเงินครับเติมเงินถ้าทุกคนเติม10 บาท20 บาท50 บาทเนี่ยเขาก็จะสุ่มมาให้เป็นแพ็กเกจแบบไม่ค่อยเท่าไหร่ครับเป็นแพ็กเกจแบบเบาๆอะไรประมาณนี้ครับอย่างเช่นอย่างเงี้ยเนี่ยที่ผมขึ้นให้ดูอย่างเงี้ยครับ9 กิก 1 วัน 9 บาทกดดอกจัน500 1166 อะไรอย่างนี้นะครับในเต็มสปีด88 กิก 8 วัน 88 บาทไม่รวมภาษีอะไรอย่างนี้นะครับถ้าเติมแบบไม่ถึง100 บาทนะแต่ถ้าคุณผู้ชมเนี่ยเติม 100 บาทขึ้นไปนะครับ100 บาทขึ้นไปเนี่ยโอกาสจะได้รหัสพิเศษที่เป็นแบบไม่อั้นไม่จำกัดไม่ลดสปีดเนี่ยมีค่อนข้างจะสูงเลยนะครับคงไม่งงกันนะก็หมายความว่าถ้าคุณผู้ชมเนี่ยเติมเงินในปัจจุบันนะครับใครใช้ซิมเติมเงินเนี่ยเวลาเราเติมเงินขั้นต่ำ ผมใช้คำว่าขั้นต่ำไปเลยนะ100 บาทปั๊บ โอกาสที่จะได้ SMS หน้าตาแบบนี้มีค่อนข้างจะสูงครับโปรสำหรับลูกค้าใหม่เน็ตไม่อั้นไม่ลดความเร็ว30 เมกะบิตนะครับ30 วัน220 บาทไม่รวมภาษีสมัครโทรดอกจัน500ดอกจัน1071สี่เหลี่ยมนะครับสมัครภายในวันนี้นะครับนี่เขาก็จะส่ง SMS มาแบบนี้ครับอันนี้คือถ้าเราเติมเงินขั้นต่ำ100 บาทนะครับเติม100 บาทเนี่ยโอกาสที่จะได้แพ็กเกจแบบอย่างเงี้ยครับ30 วันไม่อั้นไม่จำกัดไม่ลดสปีดเนี่ยก็ มีโอกาสอยู่เหมือนกันนะแต่ว่าผมไม่รับประกันนะว่ามันจะได้แบบนี้กันทุกคนหรือเปล่านะครับบางคนบางเบอร์นะครับอาจจะได้แพ็กเกจอื่นๆไปอย่างเช่นอาจจะเป็น10 เมกอาจจะเป็น15 เมกจำกัดปริมาณมั่งไม่จำกัดมั่งหรือว่าไม่ลดสปีดแบบนี้ก็แล้วแต่ระบบจะสุ่มให้ใครนะครับ <laughs> ให้ใครนะครับเดี๋ยววันนี้เราจะมาจัดแพ็กเกจตัวนี้ให้ทุกคนได้เห็นภาพกันด้วยนะครับว่าไอ้ที่เขาบอกแบบนี้220 บาทโอ้โหรายละเอียดก็น้อยนิดเหลือเกินนะครับไม่ระบุด้วยว่าต่ออายุอัตโนมัติหรือไม่นะ Wi-Fi ก็มีหรือเปล่าก็ไม่รู้อะไรอย่างเงี้ย ให้แถมมาหรือเปล่าค่าโทรแถมมาให้ไหมอย่างเงี้ยเขาไม่ได้บอกขนาดนั้นนะครับแต่ว่าไม่เป็นไรเดี๋ยวผมจะลองจัดแพ็กเกจนี้ให้ดูครับว่า มันเป็นอย่างไรนะ อันนี้ผมมีเงินอยู่250 บาทครับ4 สตางค์อ่ะทุ่นๆเลยตีไปทุ่นๆก็แล้วกันนะครับกดเลยนะครับดอกจัน500ดอกจัน1071สี่เหลี่ยมนะครับอันนี้คือรหัสพิเศษนะครับ ได้เฉพาะคนที่ได้ SMS เท่านั้นนะครับถึงจะสมัครได้นะครับ30 เมกนะไม่อั้นไม่จำกัดไม่ลดสปีดนะครับเรามาดู SMS ไปพร้อมๆกันเลยดีกว่านะ กดเลยครับจึกนี่เรามาดู SMS ไปพร้อมๆกันครับว่า หน้าตาจะเป็นแบบไหนนะครับผมก็จะรอ SMS ครับ ดูซิ30 เมกของเขาเป็นเช่นไรเป็นอย่างไรบ้างนะครับ ก็จะนานนิดนึงอ่ะมาแล้วครับนี่ หน้าตาครับนี่ยังมีอะไรอีกไหม ก่อนที่จะไปดู SMS นะครับผมเช็คยอดก่อนว่ามีค่าภาษีเท่าไหร่นะครับ เมื่อกี้250นะครับตอนนี้ผมเหลืออยู่เท่าไหร่14 บาทครับ 250.04 ลบ 14.64 เท่ากับนะครับ นี่ราคาโปรนี้แพ็กเกจนี้จริงๆนะครับ 235.4 บาทนะครับหรือว่าตีไป236 บาทรวมภาษีนั่นเองนะครับเรามาดู SMS กันครับ หน้าตา SMS เป็นอย่างไงนี่ครับ จิ้มดูเลยนะครับ เน็ตไม่อั้น30 เมกะบิตครับนาน30 วันใช้ได้นานถึงวันที่21 เดือน 11 2567 นะครับหากเติมเงินไม่เพียงพอต่ออายุแพ็ค 235.4 บาทระบบจะต่อแพ็กเกจตามสัดส่วนนั่นเองนะครับก็ต้องเติมทีเดียว235นะครับหรือเติมไป240ไปเลยนะครับเพื่อให้มันต่อเป็น30วันนะครับถ้าไปเติมกระปิบกระปอยเติม100 120 150มันจะไปต่อเป็นแบบ15วันนะครับหรืออีกทางหนึ่งก็จะต่อเป็น7วันด้วยนะครับบางทีก็จะต่อให้เป็นแบบ7วันนะอ่ะก็เป็นแบบต่ออัตโนมัติด้วยนะทุกคนและที่สำคัญเลยคือไม่อั้นไม่จำกัดไม่ลดสปีดนั่นเองนะครับ เรียบร้อยครับผมก็ได้อินเทอร์เน็ตแบบไม่อั้นไม่จำกัดไม่ลดสปีดมาใช้งานเรียบร้อยแล้วนะครับก็ถือว่าเป็นอะไรที่ค่อนข้างจะดีมากๆเลยนะทุกคนนะ ดีมากๆเลยครับแต่ว่าแพ็กเกจตัวนี้ไม่มี Wi-Fi ตัวนี้ไม่มี Wi-Fi แถมมานะครับไม่มี Wi-Fi แต่ว่ามันต่ออายุอัตโนมัติ แล้วก็ไม่มีค่าโทรแถมต่ออายุแบบสัดส่วนด้วยนะครับก็ดีครับต่ออายุแบบสัดส่วนเนี่ยผมคิดว่าในปัจจุบันนี้ถือว่าดีมากๆเลยเพราะว่าบางทีเนี่ย เฮ้ยเราไม่ค่อยมีตังค์เลยตังค์น้อยตังค์น้อยก็เติมไปอย่างที่เขาระบุเอาไว้ครับเนี่ยเติมไป120ก็จะได้15วันเอาไปใช้งานก่อน <laughs> ชั่วคราวเอาไปใช้งานก่อนวันไหนมีตังค์โอ้ยเกิน 240 ก็จัดเข้าไป240 ก็เป็นแบบ 30 วันนั่นเอง อันนี้คือแบบสัดส่วนนะครับ หลายคนที่ชอบเติมเงินแบบไม่รู้แพ็กเกจไงที่เราใช้งานอ่ะแล้วเติมกระปิบกระปอยอ่ะ10 บาท 20 บาท 50 บาทอย่างเงี้ยมันตัดปุ๊บเป็น 15 วันเลยนะครับ <laughs> หลายคนจะเป็นอย่างนั้นแล้วไม่รู้นะว่าแพ็กเกจของเราเนี่ยมันต่ออายุแบบสัดส่วนด้วยอะไรอย่างนี้นะครับ ก็ถือว่าโอเคเลยนะครับก็อย่างไรก็ดีเนี่ยอยากให้ทุกคนนะครับ คอยเช็คด้วยนะ เวลาเราเติมเงินนะครับ เวลาเราเติมเงินเข้าซิมเนี่ยคอยหมั่นสังเกต SMS ไว้ด้วยนะครับว่ามันมี SMS อะไรเนี่ยส่งมานะครับอาจจะมีของดีแบบนี้ก็ได้นะ อาจจะได้ของดีแบบนี้ก็ได้ ซึ่งผมมองแล้ว ไม่แพงนะครับ235 บาทไม่แพงนะครับ ไม่แพงเลย ซึ่งในส่วนตัวของผมนะ ไม่แพงนะครับในยุคปัจจุบัน เพราะว่ามันเป็นแบบไม่อั้นไม่จำกัดไม่ลดสปีดนั่นเองนะครับ แต่ข้อเสียของมันก็คือว่าไม่สามารถสมัครกันได้ทุกเบอร์ต้องรอ SMS ที่เขาส่งมาเท่านั้นนั่นเองนะครับ แต่ทั้งหมดทั้งมวลนี้ก็ประมาณนี้นะครับ มาบอกกันนะว่าเวลาเราเติมเงินในปัจจุบันนี้ก็เติมทีเดียวไปเลยนะครับ100 บาทขั้นต่ำอาจจะได้ของดีๆแบบนี้นั่นเองนะครับ และทั้งหมดทั้งมวลนี้ก็คือคลิปวิดีโอนี้ครับ แล้วเจอกันใหม่กับคลิปวิดีโอตอนต่อไปนะสวัสดีจ้ะบ๊ายบาย กิ้วกิ้ว